รุ่นนี้จะเป็นงานที่เราจัดโปรอยู่นะคะ เป็นงานที่สระได้ไดร์ได้ค่ะลูกค้าค่ะก็คือตัวเส้นไหมของเขานี้จะเป็นเส้นไหมที่มีคุณสมบัติเฉพาะนะคะ สามารถที่จะเซตใส่มูสใส่สเปรย์ใส่เจลอะไรได้หมดเลยนะคะ สามารถที่จะเขาเรียกอะไรนะ ปรับขนาดรอบหัวได้นะคะสำหรับลูกค้าที่แบบว่าผมน้อยผมบางนะคะ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์เสริมบุคลิกอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยก็คืออย่างวิกผมรุ่นนี้นะคะ ข้างหลังเขาเนี่ยก็คือจะสวยมากก็คือมีท้ายทอยมีเขาเรียกอะไรนะมีปอยมีมีส่วนด้านหลังเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะเซตได้ก็คือเวลาเราใส่ไปปุ๊บอ่ะมันจะกดทับผมของเราเลยนะคะ กดทับผมของเราทั้งหมด แล้วก็เหมือนคล้ายๆเราใส่หมวกแก๊ปอะค่ะลูกค้าคือมันจะเปลี่ยนไปทั้งหน้าทั้งทั้งรูปหน้าของเราเลย แล้วก็ทำให้มั่นใจมากขึ้น อย่างตัวด้านหน้านี้นะคะ จริงๆแล้วคือเราสามารถที่จะปัดได้ทั้งซ้ายและขวา คือแล้วแต่เราเลยว่าเราจะถนัดฝั่งไหนนะคะเราก็สามารถที่จะใช้มือเซตหรือว่าใช้หวีเซตได้ไปเลยตามตามที่เราถนัดนะคะ จะแสกหรือว่าจะหวีให้มันปกแบบเขาเรียกอะไรนะ เหมือนเป็นแบบว่าปกปกคิ้วปกอะไรแล้วก็จัด เซตทรงไปใส่มูสใส่สเปรย์ใส่เจลไป หรือว่าจะปัดซ้ายปัดขวาก็ได้หมดเลยแล้วแต่เรานะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับรูปหน้าของแต่ละคนค่ะ เราก็จะ ไปลองใส่ดูแล้วก็ ลองจัดแต่งเซตทรงให้เข้ากับรูปหน้าของแต่ละคนดูนะคะ เพราะว่างานตัวนี้คือสามารถที่จะปรับขนาดรอบหัวได้ แล้วก็ใส่ได้กับทุกรูปหน้าแหละ แต่การจัดแต่งทรงอ่ะขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเซตมูสเซตสเปรย์เซตเจลยังไงนะคะ ว่าให้มันเข้ารูปเข้าทรงกับกับรูปหน้าของเราให้ให้มากหน่อยเนาะ อันนี้จะเป็นสีดำนะคะ ก็คือว่าสามารถที่จะใส่แทนหมวกได้เลย อย่างคนที่ติดหมวกใส่หมวกเป็นประจำเนี่ยก็คือใช้วิกตัวนี้ก็คือแทนได้เลยนะคะ เราก็จัดแต่งทรงไป จะไปตัดแต่งเพิ่มก็ได้นะคะ ลูกค้าค่ะ ก็คือว่าแล้วแต่เราแหละ ก็คือจะจัดแต่งเพิ่มให้มันสั้นลง ให้มันดูแบบว่าไม่จิ้มตาไม่อะไร เพื่อที่จะให้มันดูสบายหัวมากขึ้นก็สามารถที่จะทำได้นะคะเนี่ย คือทรงของเขาน่ารักนะลูกค้า อันนี้คือเราใส่กับตัวหัวหุ่นให้ดู แต่ว่าเวลาเราไปใช้จริงอ่ะเราก็ใส่กับตัวเราได้เลยค่ะ เพราะว่ามันเบาสบายแล้วก็ใส่ได้ตลอดทั้งวัน ไม่ไม่อบหัวไม่ไม่อับชื้นแล้วก็ไม่เป็นเชื้อราบนหัวนะคะ เพราะว่าอย่างลูกค้าที่มีปัญหาในเรื่องของของผมบางศีรษะล้านหรืออะไรเนี่ยค่ะ คือคือติดหมวกอ่ะแล้วใส่บ่อยๆ แล้วมันเกิดการผมร่วงอ่ะเนาะเราก็มาใส่เป็นวิกผมแทนได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ใส่ได้ตลอดทั้งวัน แล้วมันมันไม่ทำให้บาดผิวศีรษะแล้วไม่ระคายเคืองผิวศีรษะค่ะลูกค้าคือไม่อับชื้นไม่เป็นเชื้อราระบายอากาศดี แล้วก็คือเวลาเรามีเหงื่อเยอะๆค่ะมันมันแบบ เขาเรียกอะไรนะมันถ่ายเทได้ได้ดีอ่ะคือมันทำให้เราสบายหัว เวลาใส่ปุ๊บมันไม่รู้สึกว่ามันมันอบเกินไปหรือว่ามันอับชื้นเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าอ่าเราสามารถที่จะแบบถอดเข้าถอดออกอะไรได้หมดเลย แต่จริงๆอ่ะคือลูกค้าใส่ใส่ยาวทั้งวันเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าตัวตัวงานของเขาอ่ะที่ที่อยู่ด้านในอ่ะมันมันเป็นงานทอที่เขาเรียกอะไรนะ ทำมาเพื่อมันมีการระบายอากาศที่ดีอยู่แล้วค่ะเนี่ยก็คือตัวหมวกตัวตัวงานของเขาสามารถที่จะปรับขนาดรอบหัวได้อย่างที่พี่ป๊อปเปิลบอกเนาะมันจะมีตัวตะขอให้เราติดอะค่ะลูกค้านี่เลย คือด้านหลังอะมันจะมีอ่าช่องริบบิ้นเนี่ยช่องริบบิ้นแบบนี้ คือหัวแต่ละคนจะเล็กใหญ่ไม่เหมือนกันเนาะลูกค้าเนาะสังเกตนะคะเนี่ยจะมีตะขอคล้ายๆใส่เสื้อในของผู้หญิงเนี่ยก็คือเราก็สอดเข้าไปเลยค่ะ จะเอาช่องด้านในหรือว่าด้านนอกก็คือแล้วแต่ขนาดหัวของแต่ละคน คือเวลาเราใส่ไปปุ๊บเนี่ยมันเราต้องปรับก่อนที่เราจะจะสวมนะคะ เพราะว่าปรับให้มันได้ขนาดก่อนว่าเออมันพอดีหัวเราแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็ค่อยสวมทับไปคล้ายๆเราใส่หมวกแก๊ปแหละค่ะแต่เปลี่ยนจากเปลี่ยนจากหมวกแก๊ปมาเป็นตัววิกผมแค่นั้นเอง ส่วนงานข้างในนี่ก็จะเป็นงานทออย่างดีนะคะ ก็คือเป็นลูกไม้เวลาเราใส่เนี่ยมันจะไม่บาดหัวแล้วก็มันไม่แข็งเกินไปนะคะมันมันมันยืดหยุ่นดีแต่มันไม่ย้วยง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาวิกผมอยู่นะคะ อย่างแบบคนที่ใส่หมวกบ่อยๆแล้วมันเจอปัญหาในเรื่องของหมวกมันอบอ่ะมันไม่ระบายอากาศอะไรเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะมาใช้เป็นตัววิกผมรุ่นนี้แทนได้เลยนะคะ เพราะว่ามันใส่ได้ตลอดทั้งวันค่ะลูกค้าเนี่ยก็คือแบบ มันซักได้อะไรได้อะค่ะทำความสะอาดง่ายด้วยก็คือใช้ใช้ได้ทนด้วยนะคะเนี่ยก็คือเป็นงานเป็นงานทออย่างดีแล้วก็ตัวเขาเรียกอะไรนะตัวลูกไม้ที่ที่เราทอเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นที่ดีแล้วมันใส่ได้ตลอดทั้งวันด้วยไม่ระคายเคืองค่ะใครที่อยากได้วิกผมชายก็ทักแชทแอดมินเพจได้เลยนะคะร้าน Pople Wig อยู่ที่ศูนย์การค้าห้างเยสบางพลีสมุทรปราการค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง หก แปด แปด เก้า สาม จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของร้านค้านะคะทักแชทแอดมาได้เลยนะคะ